ครับสวัสดีครับวันนี้บ่าวโคราชนะครับมามาซื้อส้มตำยายเพชรนะครับ ร้านแกอยู่ตรงนี้ครับสี่แยกต้นจำฉานะต้นจำฉาใหญ่ๆมีที่เดียวนะครับ นี่ครับ
ข้างๆสวนผู้ว่าพร้อม
ครับนี่หน้าตาแกเป็นอย่างนี้ครับนี่ขายดีมากเลยครับจังหวัดบึงกาฬของเรานะครับ วันนี้ผมมากินส้มตำบักหุงนะครับ แล้วแต่ใจแม่ค้าทำไงก็อร่อยกันแล้วแต่ <laughs> นี่ครับ วันนี้โอ้โห วันนี้มากินส้มนี่ปลาร้าก็สูตรพิเศษนะครับปลาร้าสูตรพิเศษ ผมกินแกตลอดครับมาสี่ห้าปีเนี่ยกินของยายเพชรตลอดนะครับ ร้านแกอร่อยมากเลย นะครับ ไม่ใช่ว่ามีอ่าแต่อย่างเดียวครับมีตั้งส้มตำอันนี้ฮะมีตั้ง คือมีทุกอย่างของของการว่าตำนะครับมีตำป่าตำแหลกตำอะไรนะ โคตรแหลกตำมั่วตำชั่วตำอะไรประมาณนี้ครับมีเยอะแยะเลย ครับแล้วก็มี อะไรอ่ะ ไอ้พวกแคบหมูแคบหมูก็มีขายนะครับมีขายแต่วันนี้ผมซื้อไปกินบ้านเพราะว่าผมซื้อกับยายเพชรมานานแล้วกว่าห้าปีนะครับ ก็ก็มาขายมาอยู่บึงกาฬก็เจอแกเลยครับแกก็มาขายแต่ก่อนแกขายผักตอนนี้แกมาเปลี่ยนอาชีพเป็นขายส้มตำเพราะว่าส้มตำแกแซ่บมากนะครับ แซ่บหลายๆนะครับนะของยายของยายเพชรเนี่ย
ประวัติกันดีนั่นแหละ
มองผมมองนี่น้ำมองนี่น้ำนี่ผมจะเอา นี่ ไปฝากพี่น้อง โอ้แซ่บ โอ้นี่ ยายเพชรแนะนำได้ไหม
หืม
แนะนำร้านไหม
ไม่เจ้าแนะนำแล้ว
เลยแนะนำเลยใช่ไหมเพราะว่า นะครับก็ขอบคุณแฟนคลับนะครับแฟนคลับของบ่าวโคราชนะครับก็ อยากชมบ่าวโคราชนะครับก็พิมพ์ไปที่คำว่าบ่าวโคราชนะครับ เจอหน้าตาแบบนี้ทันทีเลยครับแต่ชอบใส่เสื้อแขนยาวๆสไตล์นี้แล้วหน้าตาก็ขี้เหร่แบบนี้แหละครับ
รอรออย่างนี้
อืม
รอสิ
โอเคนะครับขอบคุณครับที่ชมคลิปสวัสดีครับส้มตำยายเพชรนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ